น้องเหมือนไม่ได้รับคำปรึกษาเลยเหมือนโดนบูลลี่แทนอะ เหมือนว่าหวังดีประสงค์ร้ายอะใส่เดทได้ไหมคะใส่ไม่ได้ใส่ละปีคือแบบให้ไปซื้อเสื้อผ้าคนอ้วนใส่มึงเอาไปใส่เองดีไหมแต่อีตัวซ้ายนี่คือไม่ไหวแล้วคือน้ำลายฟูมปากมากคือแบบว่าน้องเขาถามคือคำที่นางพูดและเอ็ดแบบปีสุดๆนะคือคำที่บอกว่าสายตาคนที่มองเราอ่ะมันก็สำคัญนะกูมีปมหรือเปล่า Don't tell me how to dress tell them to respect กูจะใส่อะไรก็เรื่องของกู สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งครับ Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจไม่สนหีสนแตดใดๆทั้งสิ้นครับก่อนอื่นนะต้องขอโทษ FC นิดนึงนะครับคือเอ็ดไม่ได้จัดแสงไม่ได้จัดไฟไม่ได้จัดอะไรเลยแล้วก็หน้าก็ไม่ได้แต่งนะครับแต่พอดีคืออารมณ์มันขึ้นนิดนึงตรงที่เพื่อนเอ็ดคนหนึ่งนะครับเขา forward คลิปหนึ่งอะของรายการที่มันเพิ่งเกิดมาใหม่เนาะชื่อรายการว่าก็สวยอยู่นะ episode หนึ่งเหมือนประมาณว่า เป็นผู้หญิง3คนที่เป็นแบบสไตล์เหมือนพลาสติกอะ3คนนั่งเรียงกันแล้วก็ให้ FC เขียนคำถามเข้ามาปรึกษาเรื่องความสวยความงามอะไรประมาณเนี้ยแล้วชีจะโทรไปให้คำปรึกษาขอ disclaimer ก่อนนะเอ็ดไม่ได้รู้จักน้อง3ตนเนี้ย <laughs> ว่าเขาคือเป็นใครอะไรยังไงนะไม่รู้จักมาก่อนว่าเขาคือใครแต่ว่า คือคำถามเข้ามาเยอะมากเลยว่า มึงกล้าเนาะมั่นหน้าเนาะว่าแบบคือให้ดูนะว่า3คนสวยไหม
ก็สวยอยู่
อะตามชื่อรายการเลยอะคือแบบ you เป็นใครอะ you มีดีกรีด้านอะไรมาให้คำปรึกษาด้านนี้ถามว่าให้คำปรึกษาได้ไหมได้มันเป็นเรื่องของ you เว้ยเป็นรายการของ you อยากได้กระแสหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนฟังดูแล้วมันก็ดู entertaining มันก็ดูตลกดีนะแต่ว่าถ้าจับใจความสำคัญเนื้อหาหลักๆที่ชีพูดแล้วก็จาก reaction จากสีหน้าอะไรเงี้ยคือมันเห็น attitude มันเห็นทัศนคติมันเห็นความคิดอะไรหลายๆอย่างเลยอะคือน้องคนที่อยู่ตรงกลางกับคนที่อยู่ขวามือที่ชื่ออะไรนะกิมจิกับอีกคนกลางนั่นน่ะคือยังโอเคยัง soft แต่น้องซ้ายมือนี่คือแบบคือเมาน้ำลายเมาแมวคือเมายาคุมแบบไม่ไหวแล้วอะคือเราให้คำปรึกษาทั้งสองคนเลยนะทั้งน้องผู้หญิงแล้วก็น้องคนที่สองที่เป็น LGBT อะคือรู้สึกว่า หลังจากได้คำปรึกษาน้องน้องเหมือนไม่ได้รับคำปรึกษาเลยเหมือนโดนบูลลี่แทนอะประมาณว่าอารมณ์ดูหนังเรื่อง Mean Girl อะใครเคยดูไหมที่ลินเซ่โลฮานกับราเชลแม็กอดัมเล่นที่มันเป็นเหมือนแบบแก๊งพลาสติกอะผู้หญิง3คนอยู่ในโรงเรียนเป็น queen of โรงเรียนว่าแบบ สามารถจัดได้ทุกคนในโรงเรียนสามารถแบบทำให้คนแบบคนอื่นชอบบูลลี่คนอื่นอะว่าง่ายๆว่าทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีแล้วจะทำให้ตัวเองโดดเด่นขึ้นมาอะไรประมาณนั้นอะเหมือนในหนังแต่รู้สึกว่าสารที่เขาสื่อไปให้แฟนคลับเนี้ย มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่เป็นเหมือนการว่า you bully เขามันไม่ใช่แค่สารที่ you ส่งไปนะ ด้วยการ reaction อะไรก็แล้วแต่ที่น้องมันเป็นประเด็นตรงที่น้องคนที่สองที่เขาเป็น LGBT ที่เขาโทรมาปรึกษา เขาเหมือนประมาณว่าเป็นนักกีฬาว่ายน้ำแล้วเขาอยากแต่งหญิงให้แบบเหมือนคอนเซปต์ให้เนียน คือ ถ้าน้องเขาอ่ะคือคนที่เขาจะเข้ามาปรึกษา เขาก็ต้องมีความอยากได้รับคำปรึกษาคนที่น้องผักอ่ะนางก็ให้คำปรึกษาที่แบบค่อนข้างจะตรงนะ แต่เอ็ดว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะ คือถ้า you จะช่วยเขาจริง ๆ อ่ะเออแบบเหมือนจะทำรายการเพื่อจะช่วยคนจริง ๆ ให้คนมาแบบให้คนมีความมั่นใจขึ้นอ่ะ you ควรจะหาทางออกให้ได้เว้ยคือสิ่งที่ you แนะนำน้องไปอ่ะมันเหมือนเป็นการบูลลี่เขาอ่ะแล้วคือแบบคือ you ไม่ได้มีปัญญาหรืออะไรเลยที่จะทำให้เขาแบบดูดีขึ้นมาในสภาพกายหยาบของเขาอ่ะ you มีปมหรือเปล่ากลายเป็นว่า you ไปบูลลี่เขาแทนว่า
คือแบบผู้ชายผู้ชายอ่ะมันแบบมันไม่น่าจะใส่เป็นผู้หญิงได้หรือเปล่า
โอ้ยเศร้าอ่ะ
โทษนะ เออเศร้าจริง
หรือว่าพี่ว่าถ้าสมมติเป็นแนวเดรสอะพี่คิดว่าหนูใส่เดรสได้ไหม
หยุดเดรสไม่ได้เดรสคือปริฉันบอกเลยว่าปริจริงๆ เตอร์ด้วย ไม่งั้นเธอต้องแบบไปซื้อแบบเสื้อผ้าคนอ้วนอะไรเงี้ยแต่แบบเสื้อผ้าคนอ้วนแกก็ต้องแบบแกเข้าใจป่ะว่าสรีระผู้ชายมันก็จะไม่เหมือนผู้หญิงอยู่แล้ว แล้วยิ่งแกแบบตัวใหญ่อย่างนี้ด้วยแกเล่นว่ายน้ำอีกแกเหมือนอีบิ๊กเลยอะ ไม่ได้ แต่จริงคือบิยอง
คือ น้องคนที่อยู่ตรงกลางกับขวายังโอเคนะ เหมือนเขาก็รู้ว่าเขาก็พยายามเบรกแต่อีตัวซ้ายนี่คือไม่ไหวแล้ว คือน้ำลายฟูมปากมาก คือแบบว่าน้องเขาถามว่าเออเหมือนถาม alternative ว่าทำยังไงให้เขาดูดีขึ้นมาอะไรเงี้ย อีนี่ก็แบบว่าเออ ใส่เดทได้ไหมคะ ใส่ไม่ได้ใส่แล้วปริคือแบบให้ไปซื้อเสื้อผ้าคนอ้วนใส่ มึงเอาไปใส่เองดีไหมหรือยังไงคือแบบงง คือแบบมันคือ attitude อะมันไม่ได้เลย คือคำที่นางพูดละเอ็ดแบบปี๊ดสุดๆนะ คือคำที่บอกว่าสายตาคนที่มองเราอะมันก็สำคัญนะ คือเอ็ดก็แบบ เฮ้ย you อยู่ในสังคมแบบปี 2021 อะเอ็ดดูจากหน้าตาเขานะ เขาน่าจะเป็นรุ่นน้องเอ็ดได้แบบ10กว่าปี up อะคือแบบเฮ้ย you โตมาในสังคมแบบไหนกันเชียว you ถึงแบบ คือแบบเฮ้ย คือเอ็ดอยากจะบอกนะ อยากจะบอกไม่อยากจะสอนนะ แต่อยากจะบอกน้องๆ ลูกสาวที่อยู่ประเทศไทยนะ เราโชคดีมากเว้ย ที่คนไทยอ่ะมีความแบบ tolerant อ่ะมีความแบบฟังความคิดเห็นของคนอื่น แล้วฟังความต่าง คือแบบว่าอยากจะบอกลูกสาวว่า เฮ้ย you it's your own money it's your body as long as they are not paying your bill do not give a fuck คือแบบ เฮ้ย do not tell me how to dress คือแบบ แคมเปญของพี่ซินดี้อ่ะมันขึ้นมาเลยว่า you don't tell me how to dress tell them to respect กูจะใส่อะไรก็เรื่องของกู กูจะเป็นร่างเนี้ย คือถ้าใส่เดรสมันดูไม่ดีก็เรื่องของกู กูจะใส่มันเป็นร่างกายของกูโอเคปะคือแบบจะใส่อะไรก็เรื่องของเขาตราบใดที่เขาไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้คนอื่น ไม่ได้ฆ่าคนตาย ไม่ได้ทำผิดกฎหมาย you ใส่อะไรก็ใส่ไป คือแบบทำไปเลย you อยากทำอะไรเราทำไป มันแบบว่าคือเราอะโชคดีมากที่เราไม่ได้เกิดในประเทศที่แบบว่ามันมีความเชื่อของศาสนาเว้ยที่ทำให้แบบว่า เหมือนสังคมพวก LGBT community อ่ะมันต้องอยู่ในกะลา แล้วแบบถ้า you เดินออกไป you อาจจะโดนปาหินอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นมันก็เป็น exception ว่าโอเคเราทำไม่ได้แต่เฮ้ย you อยู่ประเทศไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบโคตรเปิดกว้างเลยเอาจริงๆคือเอสอะมาอยู่ยุโรปนะ ยุโรปก็ แต่งหน้าบางทีแต่งหน้าออกไปอะคนมองแรงกูไม่สนใจ คือตราบใดที่เขาไม่ได้มาจ่ายค่าเช่าบ้านเอสตราบใดที่ไม่ได้เอาเงินมาซื้อของให้เอสตราบใดอะไรก็แล้วแต่ที่เขาไม่ได้มาเอื้อเฟื้อจุนเจืออะไรครอบครัวเอสเอสไม่แคร์เลย คือแบบน้องๆนะ คือเมื่อวานเนี่ยเอสเพิ่ง launch วิดีโอนะครับ ตัวที่แบบ Self-assurance อะตัวที่แบบสอนให้พี่น้องๆเพื่อนๆอะมีความมั่นใจมีความมั่นหน้าในตัวเองนะ ก็เลยแบบพอมาดูวิดีโอนี้แล้วมันยิ่งอินมันแบบเฮ้ยอะไรอะคือแบบทำวิดีโออะไรออกมาคือแบบเหมือนว่า หวังดีประสงค์ร้ายอะยังไงก็ไม่รู้คือแบบ you ไม่ได้แบบจะให้คำปรึกษา you เหมือนโทรเขามา แล้วเวลาเขาปรึกษาก็คือแบบเหมือนกล้องมันไม่หลอกอะเข้าใจปะเหมือนตอนที่น้องเขากำลังจะพูดปัญหาอยู่ ก็คือแบบสามตัวที่อยู่หลังกล้องก็คือแบบกิ๊ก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 คือแบบ giggle กันแบบมันเลยว่าแบบ คือมันแบบ เวลา you จะให้คำปรึกษาอะไรใคร หรือเวลา you จะแบบพูดอะไรกับอีกคนนึงอะ put yourself in their shoe คือแบบคิดว่าถ้า you อะไปอยู่ใน position ของนางอะ you จะทำไง you โชคดี you เกิดมาเป็นชะนี you เกิดมาเป็น คนที่อยู่ในร่างที่แบบเออที่เราต้องการแบบสรีระอะไรที่เราโอเคอะแต่ว่าก็ไม่น่าจะโอเคหรือเปล่า เพราะว่าถ้าโอเคคงไม่ได้ไปทำศัลยกรรมหรือเปล่า เอาจริงๆแต่เราไม่ได้ว่าเรื่องทำศัลยกรรมนะ แต่ว่าถ้า you happy กับ your body อะ you จะทำไหมล่ะ เอาจริงๆถ้า you ทำเราก็ไม่จัดไง แต่ว่าคือแบบ you not even happy with yourself อะแล้ว you จะแบบมา mentor คนอื่นได้ไงวะ งง คือแบบเราดูแล้วเราแบบ เฮ้ย มันไม่ใช่อ่ะ คือแบบวิดีโอนี้มันเพื่อ อยากทำวิดีโอสั้นๆนะครับ เพื่อแบบ educate น้องเนาะน้องๆ LGBT ลูกสาวอะไรที่เป็น FCS หรือว่าได้เข้ามาชม วิดีโอของพี่ตราบใดที่ you ทำตัวเองให้ดีทำตัวเองให้มี reputation ที่ดีทำตัวเองให้มีคุณค่า มีการมีงานทำเรียนให้เก่ง หรืออะไรก็แล้วแต่ทำตัวเองให้โดดเด่นอะในสังคมเว้ย you จะใส่หีใส่แตดอะไรอะมันเรื่องของ you ไม่ต้องไปฟังอีสามตัวนี้มันคือใคร ก็สวยอยู่อะก็ตามชื่อช่องเขาเลยอะเออ ก็แบบ เฮ้ย อารมณ์เสียดูแล้วแบบ มันไม่ได้หรือเปล่าวะ attitude คือมัน millennium มาแบบผ่านมา 20 ปีแล้วอะ you ยังไปอยู่ในกะลาที่ไหนมาอีก คือเอ็ดโกรธคำนี้มากที่แบบว่าเออถ้าคนไม่มองให้มาตบ คือแบบมองก็มองไปเดมัน it's my body อะมันร่างกายกู มันแบบมันเป็นรสนิยมของกู คือเอ็ดอะจะบอกคนเสมอนะ อย่างเอ็ดมาอยู่ในยุโรปใช่ไหมสังคมในยุโรปอะเหมือนจะเปิดนะ แล้วมันก็มีคืออย่างในประเทศเยอรมันที่เอ็ดอยู่ใช่ไหม มันก็จะมีคนหลายชาติพันธุ์มากที่มาอยู่หลายชาติพันธุ์หลายศาสนาเอสเวลาไปออนไลน์พวกแบบเว็บไซต์ dating นะก็จะมีคนที่แบบเขาไม่เปิดตัวเขียนเข้ามาเยอะมากแต่เอสก็จะแบบ เหมือนเราไม่ได้เป็นนัก activist ตัวจริงนะแต่เรารู้สึกว่าบางทีเขาก็แบบว่าเอสจะไม่ค่อยคุยกับคนที่เขาไม่โชว์รูปในโปรไฟล์ไงเพราะเอสรู้สึกว่ามันคนโรคจิตคนอะไรเงี้ยมันเยอะ แต่เอสก็จะถามเหตุผลเขาไปเขาบอกอ๋อมันด้วยศาสนาเรื่องครอบครัวเขาเขาก็ไม่อยากเปิดตัวเอ็ดก็บอกเอ็ดก็เข้าใจนะแต่เอ็ดก็เหมือนให้ข้อคิดเขาไปเบาๆว่า you แต่ at the end of the day อ่ะคือแบบ sexual preference อ่ะหรือเรื่องความรสนิยมทางเพศอ่ะมันไม่ได้เป็นตัวแบบว่าที่คนควรจะมาตัดสินคุณค่าของคนหรือเปล่าวะคือแบบ มันสิ่งที่ควรเอามาใช้ในการตัดสินคุณค่าของคนก็คือผลของการทำงานการกระทำของ you หรือเปล่าไม่ใช่ว่า you เกิดมาแล้ว you ชอบผู้ชาย you เกิดมา you ชอบผู้หญิง you เกิดมาแล้ว you ชอบแบบทางผู้หญิงผู้ชายมันไม่ควรหรือเปล่า you มันต้องดูที่ quality ที่แบบ what come from within หรือเปล่าไม่ใช่แบบ ถ้าเราจะเป็นผู้ชายแล้วเราจะแต่งหญิงแล้วแบบว่า คนจะมองมองก็มองไปสิมึงมาจ่ายค่าข้าวให้กูป่ะ คือเอสอยากจะบอกน้องเลยนะถ้าทำอะไรแล้วเรามั่นใจเราสบายใจอยู่ในตัวเรานะไปดูวิดีโอพี่เรื่อง Self-assurance นะมันไปใช้ได้ทุกอย่างในชีวิตเลยเว้ย you ไม่ต้องไปแคร์ใครทั้งสิ้นแล้วก็3ตัวเนี้ยตั้งลัทธิขึ้นมาว่าตัวเองจะเป็น mentor แต่แบบเฮ้ย what the hell คือแบบเราฟังแล้วเราแบบขึ้นน่ะก็เลยแบบขอมาทำวิดีโอสั้นๆนะคือแบบไม่ได้ต้องการอะไรแต่รู้สึกว่าแบบมันตีดอะมันตีดมันต้องมีคนออกมาพูดอะไรสักอย่างหนึ่งอะคือมันไม่โอเคเอ็ดว่ามันไม่โอเคอะก็นั่นแหละแค่นี้วันนี้ไม่มีอะไรนะไม่ได้เตรียมตัวแต่คือแบบมันต้องมาพูดจริงๆคือแบบอีดอกโกรธ
ใครเข้ามาดูแล้วไม่กดซับ ขอให้โสดตลอดชีวิต ค่ะ